สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ไพศาลฟันธงรัฐบาลพิธาได้แต่งตั้งโยกย้ายทหาร นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไพศาลพืชมงคลระบุว่าอัปเดตการเมือง 20 มิถุนายน 2566 1 บัดนี้กกต.รับรองสสครบทั้ง 500 คนแล้วและให้สสมารับใบรับรองถึงวันที่ 24 มิถุนายน 2566 ดังนั้นเป็นหน้าที่ของสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่จะประกาศให้สสมารายงานตัวโดยเร็วที่สุดซึ่งอาจกำหนดภายในวันที่ 27 มิถุนายน 2566 และในวันนี้วันพรุ่งควรรีบทำหนังสือกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินประกอบพระราชพิธีเปิดประชุมรัฐสภาครั้งแรกโดยประสานงานตรงกับสำนักงานเลขาธิการคนอื่นและหน่วยงานอื่นไม่เกี่ยวนะจ๊ะ และเมื่อประสานงานกับสำนักเลขาธิการทราบกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินแล้วก็ต้องรีบออกหนังสือเชิญประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันเดียวกันหรืออย่างช้าในวันรุ่งขึ้นเพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร จากนั้นก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนเพื่อให้รัฐสภาเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไป 2. ขณะนี้หลายประเทศทั่วโลกได้รับทราบผลการเลือกตั้งและฉันทามติของประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลแล้วการขัดขวางการจัดตั้งรัฐบาลด้วยวิธีการใดๆจะไม่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ 3. จับตาอย่ากระพริบว่าพรรคก้าวไกลจะสามารถรวบรวมเสียงสนับสนุนได้ถึง376เสียงหรือไม่ และนายพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็อยู่ที่ตรงนี้ 4. การปรามสวครั้งแรกไม่ให้แตกแถวมาถึงครั้งที่2ที่ปรามแรงขึ้นว่าใครแตกแถวจะถูกเช็คบิลได้สร้างความไม่พอใจให้แก่หลายคนอาจมีคนตัดสินใจหักด่านเพราะคิดว่าแตกแถวไปแล้วคนที่จะเช็คบิลก็ตกกระป๋องไปแล้ว เรื่องนี้จึงเป็นมุมกลับที่ประมาทไม่ได้ 5. เรื่องสอยพิธาและเรื่องยุบพรรคก้าวไกลถูกยกคำร้องหมดแล้ว เมื่อกกต.รับรองเป็นสสแล้วผู้ที่จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญสอยได้ก็มีเพียงสส50คนเข้าชื่อกันและกกต.เท่านั้นสว25คนเข้าชื่อสอยไม่ได้เพราะอยู่คนละสภาไม่เกี่ยวกัน ส่วนสสถ้าจะเข้าชื่อกัน50คนก็ยังไม่ปรากฏว่าสสจำนวนนี้จะมาจากไหน เพราะหากอ้างอิงหลักฐานเท็จก็อาจถูกสอยกลับตกเก้าอี้เสียเอง 6 จึงคงเหลือแต่กกต.ว่าจะเป็นเจ้าภาพสอยเองหรือไม่ แต่กกต.ได้สั่งยกคำร้องที่ขอให้สอยมาแล้วหลายเรื่อง แม้จะอ้างว่ายื่นเกินเวลา แต่กกต.ก็อาจเห็นเองได้เอง หากเพิ่งมาเห็นเอาตอนหลังรับรองผลแล้วความเสี่ยงก็จะตกแก่กกต.ดังนั้นพึ่งเพ่งพิจารณาเอาที่การรวบรวมเสียงสนับสนุน 376 เถิด 7 โดยไทม์ไลน์นี้ รัฐบาลใหม่จะเป็นผู้แต่งตั้งทหาร 2566 คาดว่ารัฐบาลใหม่จะไม่แทรกแซงการแต่งตั้ง และให้เป็นไปตามครรลองของกองทัพ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ